คำป่าวประกาศชัยชนะเหนือพญามาร ข้าพเจ้าประกาศยืนยันต่อซาตานด้วยตัวข้าพเจ้าเอง ตามที่พระวจนะได้กล่าวถึงสิ่งที่พระโลหิตได้กระทำเพื่อข้าพเจ้า โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการไถ่ออกมาจากเงื้อมือของพญามาร โดยพระโลหิตของพระเยซู ความบาปทั้งสิ้นของข้าพเจ้าได้รับการอภัย พระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าได้ชำระข้าพเจ้าให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นอย่างต่อเนื่อง โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการพิสูจน์ว่าถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม ราวกับว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำบาปมาก่อน โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการชำระจากบาปให้บริสุทธิ์ และถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้า ร่างกายของข้าพเจ้าเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้รับการไถ่ ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ โดยพระโลหิตของพระเยซู ซาตานไม่มีที่อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้า มันไม่มีอำนาจเหนือข้าพเจ้า โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศในพระนามพระเยซู อาเมน วิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 11 พวกเขาชนะมารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดก พระเยซูคริสต์ และด้วยคำพยานของพวกเขาเอง และพวกเขาไม่ได้รักตัวกลัวตาย นั่นเป็นการยืนยันถึงสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องพระโลหิตของพระเยซู เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 7 ในพระองค์เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า สดุดีบทที่ 107 ข้อ 2 ให้ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่กล่าวเช่นนี้คือ ผู้ที่ทรงไถ่จากเงื้อมือของศัตรู 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 7 แต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น โรมบทที่ 5 ข้อ 9 เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นเราจะพ้นจากพระพิโรธของพระเจ้าโดยพระองค์ ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 12 เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงได้ทรงทนทุกข์ภายนอกประตูนครเช่นเดียวกัน เพื่อทรงชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 19 ถึง 20 ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วตามราคา เหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่าน และด้วยจิตวิญญาณของท่านซึ่งเป็นของพระเจ้า